คำถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
ดำเนินชีวิต
ดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ